สวัสดีครับ กราบสวัสดีลุงป้าน้าอาทุกๆท่านนะครับ ผมก็กลับมาอยู่กับผมกับช่องเสือป่า Channel อีกแล้วนะครับพี่ๆนะ วันนี้เนี่ยผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ จะขึ้นมาหาน้องมณีนะครับผม ผมก็มีของที่นางชอบเนี่ยขึ้นมาให้นะ ก็คือพวกขนมปังนะครับ แล้วก็กับน้ำแดงนะ นางเนี่ยชอบมากๆเลยพี่ๆ เพราะว่าวันที่นางมากับผมนะครับ มาลงไปยังบ้านผมเนี่ย ผมก็พาไปหาอะไรกินนะครับ นาง ผมเอาขนมปังให้นางกินเนี่ยนางชอบมากๆเลย ผมก็เลยวันนี้ก็จะขึ้นไปหานางมณีนะ แล้วก็เอาขนมปังเนี่ยขึ้นไปให้นางด้วยนะครับ กับน้ำแดง แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ พี่ๆที่ผมจะบอกก็คือพี่ทองดีเนี่ย แกเนี่ยรู้สึกดีขึ้นแล้วนะครับผม เรื่องที่แม่แกเสียนะแกก็เริ่มจะทำใจแล้วนะครับพี่ๆนะ เหมือนกับว่าท่านบุตรดาเนี่ยไปหาแกในนิมิตแล้ว แล้วก็บอกคุยกับแกแล้วด้วยนะครับพี่ๆ ตอนนี้เนี่ยอาการแกก็เริ่มกลับมาหายเป็นปกติแล้วนะครับพี่ๆ ผมคิดว่าอีกไม่นานเนี่ยแกก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม แล้วก็เป็นอาจารย์คนเดิมนะครับที่ผมรู้จักแล้วก็เป็นคนที่จิตใจดีงามเหมือนเคยนะครับพี่ๆ แกก็จะกลับมากับผมและกลับมาทำความดีกับผมต่อนะ หวังว่าแบบนั้นนะครับ ผมคิดว่าอีกไม่นานนะพี่ๆ แกก็จะกลับมาอย่างที่ผมบอก ตอนนี้ผมจะขึ้นไปหานางมณีก่อน ก็เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปนะครับ ฝากพี่ๆนะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะกับคลิปนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปเลยครับ ผมก็เดินมาคนเดียวนะพี่ๆนะ วันนี้ วันนั้นผมโดนเนี่ยผึ้งหวีต่อยนะ เดินตามทางไปนี่แหละ ข้างบนนี้เลยนะ ผมก็เลยต้องเดินเลี่ยงลงไปทางน้ำนะ ตาปูดเลยวันนั้น ลงไปข้างหน้า หาทางที่ดีๆก่อนนะ เพื่อที่จะลงไป มีแต่หุบนะ นี่ตรงนี้ โอ้ น้ำเย็นมากพี่ โอ้ น้ำอย่างเย็นเลยนะ โอ้ วันนี้อากาศร้อนนะพี่ๆ แต่น้ำเนี่ยรู้สึกว่าเย็นมากๆเลยอะ เดี๋ยวผมขอเช็ดเลนส์ก่อนนะ เลนส์มันเบลอนะ นี่ชัดขึ้นแล้วนะครับพี่ๆ เนี่ยพี่ๆ น้ำเนี่ยคือมันเย็นมากๆเลยนะ อย่างกับน้ำแช่ไว้อะ บอกเลย อากาศร้อนๆแล้วมาเล่นน้ำเย็นๆแบบนี้เนี่ยบอกเลยสดชื่นมากเลยนะ แล้วที่แห่งนี้เนี่ยผมจะบอกว่าเงียบสงบมากๆเลยนะครับ เหมาะแก่การแบบมาทำสมาธินะ พวกแบบ คนที่แบบว่าถือศีลนะครับ หรือว่าชอบนั่งสมาธิเนี่ยแนะนำเลยนะที่เนี่ยเงียบสงบมากเลย แต่ว่าระยะทางเดินเนี่ยก็อาจจะเดินลำบากหน่อยและไกลด้วยนะ แต่ว่าสำหรับคนที่เดินไหวนะครับ แนะนำเลยนะที่เนี่ยเย็นสงบมาก เฮ้ยพี่ มีคนอยู่นะ เฮ้ย พี่ นางมณี นางมณีออกมาแล้ว นางมณี จำได้ไหม สวัสดีครับท่าน ผมคือเด็กหนุ่มที่พานางมณีไปบ้านวันนั้น ครับ วันนี้ผมตั้งใจขึ้นมาหานางมณีเลย
พานางมณีออกมาเดินเล่นแถวนี้
ท่านพานางออกมาเดินเล่นเหรอครับ
นางบอกคิดถึงเอง ข้าก็เลยพาออกมาดู
ขอเข้าไปหานางได้ไหมครับ
ได้ได้ได้
ขออนุญาตนะพี่ๆ ขอตั้งกล้องก่อนนะ เข้าไปหานางก่อน โอ้ผมว่านางก็คิดถึงผมนะ ผมก็คิดถึงนางเช่นกัน ถอดรองเท้าไว้ตรงนี้แหละ
แต่ดูเหมือนเมื่อกี้เนี่ย
เหนื่อยแล้วถอดได้ไหม คิดถึงนะ
อืม นางก็คิดถึงเอง
ระวังตกนะพี่ ผมมีอะไรให้นางด้วยครับ
อะไรนะ
เป็นของที่นางชอบเลย
โอ้ โอ้ยช่างดีมากเลย วันนี้พานางออกมาเดินเล่นนะเองก็มาพอดี
โอ้ ไม่เป็นไรนะ มีอะไรมาให้นาง กินได้เลยนะ ลองไปกินดูของที่นางชอบนั่นแหละ จำได้ไหมที่เราไปซื้อกันเนี่ยจำได้ไหมที่นางอยากกิน ลองมากินดูเหมือนเดิมไหม
อืม
ถ้านางชอบก็บอกนะเดี๋ยวจะซื้อมาให้อีกนะ อืม อร่อยไหม อืม
ไปไงมาไงเนี่ย
น้ำเป็น
อืม
เราเดินขึ้นมานี่แหละครับตั้งใจมาหานางจริงๆนี่แหละ
อืม เออ
เพราะว่านี่คือของที่นางชอบด้วยไง
อืม
อืม ชอบไหม
นางอยู่นู่นก็บ่นถึงเอง ข้าก็เลยพาออกมา
ผมคิดถึงนางเหมือนกันครับก็เลยขึ้นมาหาแหละ
อืม
เพราะว่านางมาอยู่กับผมตั้งหลายวัน
อืม
กินได้เลยนะ
กินเยอะๆเมื่อกี้ ก็สลบไป ไปอยู่ในเมืองบาดาลไม่นาน ออกมาที่นี่ โอ้
นางเป็นไรครับ
เหมือนยังไงล่ะ ออกมาในโลกมนุษย์ เหมือนปรับสภาพไม่ทัน นางเลยสลบไปข้าก็เลยพานางมานั่งตรงนี้
นางสลบเหรอครับ
อืม
ถ้าอย่างนั้นผมก็พานางออกไปข้างนอกไม่ได้แล้ว ใช่ไหม
ได้ แต่ต้องให้นางเนี่ยออกมาที่นี่บ่อย
อ๋อ เป็นห่วงนางมากๆเลยอะ
ๆอืม เออ กินเลยกินเยอะๆ
พี่ครับ ท่านเขาบอกว่านางเนี่ยสลบด้วยนะพี่ๆนะ ไม่รู้ว่านางเนี่ยเป็นอะไรนะท่านบอกว่าเหมือนนางเนี่ยปรับสภาพอะไรไม่ทันนะครับ แล้วอยู่ๆนางก็สลบไปตอนที่อยู่ในเมืองบาดาลนะ แล้วท่านเขาเนี่ยก็เลย พาออกมาข้างนอกนี้นะครับพี่ๆเพื่อแบบมาพักใจนะแล้วก็มาผ่อนคลายตัวเองนะให้รู้สึกดีขึ้นนะ แต่ว่าดูหน้านางก็ แบบ ปกติดีนะพี่ๆแต่นางอ่อนแรงนะ โอ้นางกินอร่อยมากพี่ผมบอกแล้วนะ นางกินหมดเลยนะ
แล้วเองเป็นไงบ้างสบายดีไหม
ผมสบายดีครับท่าน ท่านยังไม่ได้บอกผมเลยว่าท่านเนี่ยมีชื่อว่าอะไรครับ
เองอยากรู้ชื่อข้าหรือ
ใช่ครับท่าน
ข้าชื่อ เจษฎา
ท่านชื่อว่าเจษฎาเหรอครับ
ใช่แล้ว
เหมือนท่านบุตรดาเลย
แล้วเป็นไงล่ะไอ้โจรคนหมู่บ้าน มันได้ทำร้ายเองอีกไหม
ชื่อ มันไม่ได้ทำแล้วครับผม ก็เอาข้าวสารแล้วก็มาม่าให้มันไป แล้วมันก็หายไปเลยครับ ไม่กลับมาเลย
เดี๋ยวมันก็กลับมาหาเองแหละ
ก็ปล่อย
มันคงกลับไปดูลูกเมียของมัน
มันไปครับผมไม่ได้อะไรกับมันหรอกแต่ถ้ามันมาหาเรื่องอีกผมก็ คงปล่อยมันไว้ไม่ได้เช่นกันครับท่าน ชื่อท่านไพเราะมากๆเลย นางมณีก็ไพเราะนะ นาง ถ้าไม่อิ่มเนี่ย กินอีกได้เลยนะ
อิ่มแล้วหรือ ถ้าไม่อิ่มก็กินได้อีก ขอบใจเองมากนะที่เอาสิ่งนี้มาให้นาง
ไม่เป็นไรเลยครับ ท่าน ท่านเจษฎาก็ นิสัยดีมากๆเลยครับ ผมชอบท่านมากๆเลย แล้วก็ท่านบุตรดาอีกคนหนึ่ง ท่านบุตรดาไม่ได้ออกมาด้วยเหรอครับ
ไม่ได้ออกมาเลยช่วงนี้ท่านบุตราไม่ว่างเลย ข้าจะเป็นคนดูแล
ท่านคงจะทำสมาธิ
ใช่
ของที่ท่านให้ผมไปนะ ท่านบุตรดาให้ผมไปอะดีมากๆเลยครับ ผมเอาไว้ของติดตัวตลอดไปไหนมาไหนก็ปลอดภัยตลอดเลยครับ ก็องค์ที่ เหมือนของพี่ทองดีนะ องค์พญานาคเก้าเศียรนะ
ไหนๆเองก็มาแล้วเองก็นั่งคุยกับนางไปก่อนละกันเดี๋ยวข้าเนี่ยจะนั่งสมาธิ
ได้ครับ นางมณี มานี่มา มาได้ไหม
ระวังล้มนะ
เดินลงมาทางนี้ เดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันตรงนั้นดีกว่า นั่งที่เงียบๆเพราะว่าท่านเขานั่งสมาธินะ เราไม่ต้องรบกวนท่าน เดี๋ยวพี่ๆ ท่านเขาก็ทำสมาธินะ แล้วก็ท่านบุตรดาก็ทำสมาธิเช่นกัน นั่งนี่แหละนางมณี นางมณี คิดถึงไหม
คิดถึงเจ้าค่ะ
นางมณีชอบอันไหน
น้ำเจ้าค่ะ
น้ำเหรอ แล้วเจ้าสิ่งนี้ชอบหรือเปล่า
ชอบเจ้าค่ะ
เดี๋ยวมาคราวหน้าเดี๋ยวซื้อให้ใหม่นะ
โอเค
มาเอาถุงขนมมา เดี๋ยวทิ้งให้นะ อยากให้พี่ทองดีขึ้นมาด้วยจังเลยนะครับพี่ๆ ถ้าพี่ทองดีเนี่ยได้เห็นนางมณีนะ นางมณีเขาน่ารักมากๆเลยนะพี่ๆดู นางมณีอยู่ในเมืองบาดาลสนุกไหม หรือว่าอยากมาเที่ยวด้วยกันอีกหรือเปล่า
อยากไปเที่ยวอีกเจ้าค่ะ
อยากไปอีกไหม ดูขอบปากนางแดงเลยนะ ที่นางกินน้ำเมื่อกี้นี่นะ ท่านเขานั่งสมาธิอยู่นะ ไม่อาจรบกวนท่านเขาได้ ตอนนี้ผมจะช่วย ท่านเจษฎาเนี่ยดูนางก่อนนะครับ ให้ท่านเนี่ยออกจากสมาธิก่อนแล้วค่อยพานางกลับไปนะ
เอ้ย
ท่านออกจากสมาธิแล้วนะพี่ๆ เป็นอย่างไรบ้างครับท่าน
ข้าจะพานางกลับแล้ว
ท่านจะกลับแล้วใช่ไหมครับ
ได้เวลากลับแล้ว
นางมณีท่านจะกลับแล้ว
นางอยู่ที่นี่ได้ไม่นาน นางต้องกลับไปที่เมืองบาดาล
อ๋อ ครับผม
ไม่งั้นจะเป็นอันตรายต่อนาง
นางอยู่ที่นี่ได้ไม่นานนะพี่ๆ นางจะต้องกลับแล้วนะ เดี๋ยวไปส่งนางก่อนพี่
มาทางนี้ มา
โอ๊ย ลม บ๊ายบาย
ข้ากลับก่อนนะเจ้าเสือ
ครับท่าน ท่านเขากลับไปแล้วนะพี่ๆ ไว้พบกันใหม่นะนางมณี กราบลาท่านก่อนนะ พี่ ท่านไปแล้วนะ พี่ผมไม่รู้ว่านางมณีเนี่ยเป็นอะไรไม่รู้นะ ท่านเขาบอกว่านางมณีเนี่ยอยู่ๆก็ สลบหรือว่าเป็นลมไปหลายครั้งเลยนะครับตอนที่อยู่ในเมืองนะ น่าเป็นห่วงมากๆเลยนะครับ ผมเกรงว่าผมอาจจะ พานางมณีออกมาที่เมืองของผมได้ ไม่บ่อยแล้วนะพี่ๆ เพราะว่าดูแล้วสภาพนางเนี่ยไม่ค่อยแข็งแรงแล้วนะ ตอนนางออกมาแล้วนางกลับไปเนี่ยนางก็ไม่สบายเลย อาจจะเกี่ยวกับโลกมนุษย์ก็ได้พี่ๆที่แบบ มันไม่ค่อยเหมือนเมืองเขานะเมืองเขาเนี่ยแบบ ผมคิดว่าอาจจะไม่มีมลพิษเหมือนบ้านเรานะ บ้านเราทั้งฝุ่นทั้งควันทั้งอะไร ผมพานางไปทุกที่เลยนะครับ แล้วเจอพวกฝุ่นพวกควันพวกอะไรหลายๆอย่าง ทำให้ร่างกายนางอ่อนแรงก็อาจจะเป็นไปได้นะ คนกับนางเนี่ยอยู่ด้วยกัน อาจจะเกรงว่าไม่ได้นะพี่ ผมว่าอาจจะพานางออกมาที่นี่ไม่ได้แล้วก็ได้นะ เดี๋ยวต้องถามท่านบุดาอีกทีหนึ่งนะ เพราะว่าท่านเจษฎาเนี่ยเขาก็ไม่รู้หรอกนะ แต่ว่าเขาก็เป็นห่วงร่างกายนางก็เลยต้องรีบพากลับไปก่อนเมื่อกี้นะ ว่า ผมก็รู้สึกผิดเลยนะพี่ๆที่พานางออกมาแล้วทำให้ร่างกายนางนะเป็นอย่างนี้นะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเดินทางกลับก่อนนะครับพี่ๆ เดี๋ยว ขึ้นไป เยี่ยมชมข้างบนอีกแป๊บเดี๋ยวผมพาไปดูนะ น้ำตกนะสวยๆข้างบนนะ เดี๋ยวไว้เจอกัน เดี๋ยวผมขึ้นมาหานางอีกนะพี่ๆวันนี้แค่มาเที่ยวหานางแล้วก็เอาของที่นางชอบมาให้นะ พี่ๆเห็นไหมตอนที่ผมยื่นให้นางนางกินจนหมดเลยแล้วนางก็ชอบด้วยนะ ถ้านางชอบเนี่ยผมยินดีเลยนะ ซื้อให้นางเลย โอเคพี่ๆตรงนี้ก็เป็นน้ำตก ที่เป็นวังเมืองบาดาลนะ ที่ท่าน เจษฎาแล้วก็นาง มณีแล้วก็ท่านบุตรดาเนี่ยออกมานะ ให้ชมนะครับ เรามองไม่เห็นพื้นข้างล่างนะมืดสนิทนะครับเพราะว่ามันลึก ลึกมากๆพี่ๆ ผมไม่รู้นะว่ากี่เมตรนะ ตรงเนี้ยน่าจะเป็นหลุมอะแบบ ลึกลงไปอะตรงนี้เรายังเห็นขอบดิน แต่มองไปก็สวยมาก เนี่ย เงียบสงบด้วยที่ผมบอกไว้ โอเคพี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะเดินทางกลับก่อนนะครับ ก็ฝากพี่ๆเนี่ยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ เดี๋ยวเราเนี่ยไว้พบกันคลิปวิดีโอหน้านะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะ สวัสดีครับ